แม่ แม่จ๋า สงสารแต่แม่ปลาตะเพียน และปลานิล หิน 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 แม่จ๋า เอื้อยเอาแนวกินมาให้แม่แล้ว แม่มากินเหยื่อเด้อ คิดฮอดแม่ แม่ก็บ่มาหาเอื้อยจักเทื่อ เอื้อยคิดฮอดแม่
เย้ยมานั่งอีหยังพะลำพีลำพันอีหยังอยู่ตรงนี้ ฮะ เย้ยเป็นหยังคือบ่ไปหว่านปุ๋ยให้อ้าย
เย้ยมาเกลี่ยแม่
แม่ยังสิไปโตงสิ
เอา
มันเป็นปลา มันบ่แม่นแม่ของเอื้อยหรอก
แม่ของเอื้อย แม่อ้าย
แล้วแต่สิมงสิแม่อีหยังกะซ่าง เอื้อยต้องไปหว่านปุ๋ยให้อ้าย เพราะอ้ายหนักเสียเหลือเกิน ปุ๋ยอีหยังสมาโพดสมาโพ ไปหว่านปุ๋ยให้อ้าย
ปุ๋ยอีหยังนี่อ้าย
ปุ๋ยตราช้างเก้ายอด เอื้อยบ่เคยได้ยินบ่
เอ้า สิไปใส่จังใด มื้อวานก็ใส่แล้วเด้
สิส่งสิใส่ก็ซ่าง อ้ายอยากให้เอื้อยไปใส่ตอนนี้ ณ บัดนาวด้วย
แล้วเวียกเฮือนเวียกซานบ่ว่าสิเป็นนึ่งข้าว ซักผ้า ล้างถ้วย ถูเฮือนถูซาน
อันนั้นก็แล้วของเอื้อย อ้ายบ่สนใจ ตอนนี้อ้ายอยากให้เอื้อยไปหว่านปุ๋ยให้อ้ายด้วย
จ้า สิไป
ไปเลย อย่าส่งอย่าซ่า ไป
แล้วกูวางแล้วกูหนัก อิหยังแน่ล่ะนี่ เกตพาวเวอร์ กรีนเซฟ โอ้ย กูก็ใส่ไปสองสามมื้อหนึ่งงามว่าซั่นนี่ คันฮู้ว่าดีปานนี้ซื้อมาใส่ตะโดนแล้ว บ่ปล่อยให้อ้ายมาด่าซั่นดอก อ้ายก็ใส่คักใส่แน่ สิใส่จังใดล่ะบัดนี้ หากพี่น้องสนใจ อย่าลืมโทรสอบถาม แล้วก็โทรติดต่อกับตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเด้อพี่น้อง ของดีๆ แบบนี้ต้องบอกต่อ อย่าลืม ช้างเก้ายอด ช้างเก้ายอดเท่านั้นจ้า ช้างเก้ายอด